สวัสดีค่ะ วันนี้ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นข้าวหอมนิลที่รัฐปลูกในกระถางเนาะซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นถ่ายจากริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ ก็ ฝาก FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิป หรือ FC เก่านะคะ FC ใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มุมล่างขวา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเราจะทำเกี่ยวกับการปลูกผัก ริมระเบียงผักหลังห้องใน กระถางหรือในขวดน้ำ plastic DIY ที่เหลือใช้นะคะ เพื่อนๆสามารถ ทำตามเป็นแนวทางได้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพา วันนี้ก็จะพาชมต้นข้าวหอมนิลที่รักปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะ ริมระเบียง ผักหลังห้องของเราก็จะเขียวขจีด้วยกอข้าว1กอนะคะ ซึ่งเขากำลังตั้งท้อง เดี๋ยวเราก็จะรอเขา ออกรวงอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะเขียวขจีนะคะ อยู่ริมนอกระเบียงผักหลังห้องของเราโคนเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้รัฐขึ้นมาถ่ายมุมสูงให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเนี่ยค่ะ กอข้าวเขียวๆแล้วก็สามารถปลูกได้ใน กระถางขวดน้ำ6 ลิตรนะคะเนี่ยค่ะข้างล่างเขาก็จะเป็นออกท้องใหญ่ๆเนาะก็จะเป็นมุมเขียวขจีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ เวลาเขาออกรวงเขาก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ เป็นข้าวหอมนิลเนาะริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะเนี่ยค่ะ ก็ เราก็จะรอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะออกรวงให้เราได้ เยอะขนาดไหนนะคะ ต้นข้าวเนาะนี่ค่ะ ก็ ปลูกแบบธรรมชาติไร้สารเคมีนะคะ เราก็จะเห็นพัฒนาการของการเจริญเติบโตของพืชผักที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ลองปลูกได้นะคะ แล้วด้านข้างๆเห็นไหมคะ จะเป็นสวยงามมากนะคะ จะเป็น ต้นกะเพราอย่างใหญ่เลยนะคะ ปลูกในกระถาง8 นิ้ว ทีนี้เขาก็จะอยู่ริมระเบียงเนาะเดี๋ยวเขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยแต่งสาวเขา แต่เรายังไม่ค่อยได้แต่งเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เขาอยู่สูงเนาะ ก็ยังไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะทำให้เขาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นต้นข้าวแล้วข้างๆเขาก็จะมีกระถางกะเพราอยู่เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็แต่งสาวเด็ดช่อดอกออกเลยนะคะ เพื่อเขาจะได้มีกะเพราให้เราเก็บกินตลอดนะคะนี่ค่ะ อย่างนี้เราก็เด็ดออกเลยนะคะ แต่งสาวกะเพราเนี่ยค่ะ ก็เป็นพาชมคลิป กอข้าวไหวพริ้วตามสายลมเห็นไหมคะ แล้วก็ แนะนำเทคนิคแต่งสาวกะเพรานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติสวยงามมากนะคะ Hello everyone. Now the rice หอมนิลไรซ์นะคะ ก็เป็นการปลูกข้าว ที่เขาเกิดจากกระถางเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูดอกของกะเพราแบบใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็นดอกกะเพราเห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็จะแต่งสาวเขาแบบนี้นะคะ นานๆเราจะขึ้นสูงแล้วก็มาถ่ายริมระเบียงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะ พอดีเราขึ้นมาอัปเดตผลของถั่วพุ่มเนาะ เพราะว่าเขาอยู่สูง เราก็จะเลยพาให้ดูว่าบรรยากาศที่เราปลูกผักอยู่ริมระเบียงเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราก็จะย้ายมาที่สมมุตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มที่เราจะแขวนไว้ริมระเบียงนะคะ ต้นส้มโชกุนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ยอดฮิตของเราก็คือฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งก็จะเขียวขจีสวยมาก แล้วจะปลูกในกระถางแขวนที่เราทำจาก DIY นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแขวนไว้แบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นส้มที่เราแขวนไว้แบบนี้นะคะ ไอเดียก็พอดีเชือกเขาไม่ค่อยอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำได้นะคะ เขาก็จะเกิดจากเห็นไหมคะ ต้นส้มตรงนี้เราก็จะเปิดไว้เพื่อให้เขารดน้ำได้และระบายอากาศนะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็คือป้องกันน้ำดินชะล้างจากช่วงหน้าฝนได้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาจะมีหลังคาเนาะ แล้วเราก็จะพาไปดูพริกหยวกของเรารุ่นที่3นะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บแต่ว่าเหมือนเขาใกล้จะสุกแล้ว หรือว่าตัวนี้เขาจะโดนแดดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ส่วนฟากตรงนี้เขาจะโดนแดดนะคะ เดี๋ยวไม่ค่อยได้ปิดเขาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เขาจะโดนแดดเนี่ยค่ะ อันนี้จะถ่ายมุมสูงก็จะเห็นค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะปลูกที่ริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นที่ช่อดอกของถั่วพุ่มเขาเลื้อยมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ริมระเบียงข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเคลของเรานะคะ หรือคะน้าใบหยิกเนาะ ต้นนี้จะมีสารอาหารมากนะคะ เทียบเท่าเนื้อสัตว์มีโปรตีนสูงนะคะ ตอนนี้เราเหลือ1ต้น เพราะว่าเราก็จะแบ่งไปให้หลานเรานะคะ ไปปลูกที่บ้านหลานเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วพุ่มซึ่งกำลังออกผลติดผลให้เรานะคะ แล้วตัวนู้นก็เป็นฟ้าทลายโจร แล้วก็ตัวนั้นนะคะ จะเป็นต้นมันฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะปลูกในกระถางแขวน ต้นที่เราเห็นใบหยิกๆเหมือนใบมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นต้นมันฝรั่งนะคะ ด้านนู้นเห็นไหมคะ ก็จะเป็นกะเพราที่เราแขวนไว้นะคะ เขาก็จะอันนี้ ต้นเคลกำลังจะสวยเลยนะคะ เรายังไม่ได้เด็ดใบทานเนาะ ก็จะออกค่อนข้างได้เยอะ เป็นพุ่มเนี่ยค่ะ เพราะเรายังไม่ได้เด็ดใบทาน เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ แบบง่ายๆปลูก นิดหน่อยๆเล่นๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสะสมได้เยอะขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศริมระเบียงนะคะ อันนี้จะเป็นพริกเนาะที่เราทำคอนเทนต์เก็บไปแล้วรอบนั้น เรามี3รุ่น อันนี้จะเป็นรุ่นที่3เรารอเก็บนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่3เดี๋ยวเราค่อยรอเก็บอีกทีนึงเนาะ ตัวนี้เขาไม่ค่อยโดนแดดผิวเขาก็จะสวยนะคะ แต่อันนี้เขาน่าจะโดนแดด เดี๋ยวเราลองมัดย้ายมาไว้ด้านเนี้ย ไม่ให้เขาโดนแดดมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เป็นบรรยากาศสวยๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นข้าวอีกทีนึงเนาะ ก็ เป็นคลิปที่พาอัปเดตต้นข้าวของเรานะคะ แต่เราก็จะชมสวนผักด้วยเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปของรัฐนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ thank you for watching my video. Have a nice day. See you again next time. ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกๆกำลังใจมีค่า สำหรับคนทำคลิปเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ เห็นไหมคะ สายลมเขาจะปลิวสวยงามมากนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย